นึกว่าเก้าศูนย์ไหมนึกว่าเก้าศูนย์ไหม
จักแล้ว
ซองเป็นของพี่
แต่จดหมายนี้นี่
แต่จดหมายนี้แล้วสิเป็นของไผ
ของ FC ทุกคน
อันนั้นนันนานะครับ
ที่จะได้รับโชคเนาะ
อ่ะ
นี่คือซองสุดท้าย
เป็นซองสุดท้ายของปีนี้ ซองปูสถาธรรม
อืม
รวยรวยรวย
อ่าเปิดเลย
หนึ่ง พอยอ
มันได้เวลาดอก
เอา
อ่ะ
ก็คนเปิดกับเจ้านั่นแหละ
อย่าลืมนะเวลาเปิด
อืม
ฮะ
อ่ะปูบอกว่าจังไดค่ะเดี๋ยวก่อนจะเปิดปูเพิ่นบอกว่าจังไดเมื่อที่ไปรับซอง
เวลาเปิดเพิ่นบอกว่าจังได
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี FC แฟนช่องนะคะ
นี่รอรอผู้ใหญ่ยังไม่เห็นแกมาเลย
เพราะว่าบ่าวอีสานทิดแก่นนี่
แกนัดอยู่นี่นะ
นัดที่ป่าช้านี่
หืม
นัดกันอยู่ที่ป่าช้านี่พากันมานั่งรอหรือรอแกนี่เมื่อ
ใช่นัดที่ป่าช้า ครับ
นัดเปิดซองมาค่ะ
ไรแกจะมา
นัดเปิดซองรวยรวยปู่สถานธรรม
โอ้ยให้ ให้ให้รถให้ยืมรถไปเอาซ่องเหรอ
บ่
นนปานนี่เออโอ้
ลืมเนาะ นะลืม
ได้ได้
ครับ อร่อยสักครู่เด้อทุกคนนะครับซองรวยรวยปู่สถานธรรม
เออ ก็รอนะครับตอนนี้นี่เรียมายืนรอกันนี่โอ้ยนี่
นำมาเปิดที่ป่าช้า มาไงไปเนาะ
โอ้ไหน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 
อ่ะ
มาแต่ใสโอ้
มาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะ
มาแล้ว
วันนี้วันพฤหัสบดีที่ยี่สิบสี่นะคะ
โอ้ยเดี๋ยว
ปูเพนเปิดวันครูเนาะค่ะ วันพฤหัสนะคะอ่ะ
เทียบเลย โอ้
บ่าวอีสานทิดแก่นมาแล้วนะคะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยดูคนตามติดเลยเจ๊ตังตามติดเลยเออโอ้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 เจ๊ตังตามติดเลย โอ
สวัสดีพี่น้อ้งพากัน
เจ๊ตังเจ๊ตัง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เออจ้าจ้าเอาเอาเอาเร็ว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 
ดีหลาย ๆท่านนะคะรอคอยตัวเลขนะคะ
เปิดเปิดประตูเชิญเพิ่นแน่เปิดประตูเชิญ
ตู้เซินเพิ่นนะครับผม
เปิดประตูเชิญเพิ่นเอาเอาโอ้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 เปิดประตูเชิญโอ้
โอ้คนใด
อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเว้ยนี่ครับโอ้
สวัสดีครับโอ้
โอ้ มารอกันตั้งแต่เช้าคุณได้นี่
มานอนหาแต่เมื่อ
เอา
มานอนถ่าแต่มื้อคืน
คืน
มาทันเวลาอยู่ทันเวลาอยู่
ทันเวลาอยู่เนาะ
ฮะ
นัดกันไว้เมื่อคืนมีภารกิจไหลมันเลย
ไปสายมาไปสายมาภารกิจเพิ่น
เอาเมื่อวานวันเป็นปียะ
วันปิยะ
อ
อ๋อเมื่อืวานวันปิยะ
ม
ไปไปถวายบังคมดึกปด
ไปเฮ็ดงาน
บ่
เออเอา
อ๋อเอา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 เพิ่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปรับ
นมาถึงแล้วเพิ่นมาถึงแล้ว
ไปรับจาก
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาอีกอยู่ดอกเดี๋ยว
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวเปิดหมองได้ล่ะฮะ
ไปหามองแจ้งพอดีแม่แสแสงสว่างข้างพี่นี่นี่นี่ท่าน
เอาหมองใดแน่เนาะเอาหมองเท่ๆแน่น่ะเนี่ย
พี่น้องสิบ่เห็นเดี๋ยวไปหาหมองเปิดดีๆไปหยัง
พูดไหมค่ะพูด
เนาะ
นี่มองแจ้งแล้ว
ใช่
พูดไหมยับไปมองนั่น
เนาะ
ถือถือซ่องแลนเนี่ยนะผมสิแลนน้ำกลนเบิ่ง
ไป
โอ้ยดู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 
จ้านี่ละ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 
ถือซ่องแลนเนี่ยนะผมสิแลนน้ำกลนเบิ่
อ้าว
โอ้ยมาแบบนี้
เพิ่งก็สิ
เอาว่ากูว่าให้
เอามึงไหนเอาจะแจ้งหาเอาถึงแดดนั่นละพอดีแล้ว
ซองนี้เป็นของพี่นะ
อ่ะซองเป็นของพี่แต่จดหมายนี้แล้วสิเป็นของไผ
ของ FC ทุกคน
อันนั้นนันนานะครับ
ที่จะได้รับโชคเนาะ
อ่า
เอาแจ้งแจ้งบ่
อายุหันละ
แจ้งมาครับ
โอ้ยละนาเราใส่
แจ้งมาครับ
เออ
เอา
ไม่เห็นหน้า
เอาน้ำอะไรดีนี่มัน
อยู่มองแดดนั่นละพี่
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาครับผม
เปิดเลยเนาะ
ครับผม
ได้เวลายัง
ได้เวลาแล้วครับ
ปกติปู
โอเคป่ะ
โอเค
อ่ะโอเค
ตอนที่พี่ไปรับซ่อง
ครับ
แมนครับซองนี่คือซองสุดท้าย
ครับ
ปูสิไปทุดงค์แล้ว
ครับ
อืม
ปูจะไปทุดงค์ไปหอดเชียงใหม่เลย
ครับ
เพราะว่าปูจะไปหาอาจารย์ของเราเนาะ
ครับ
หลวงตามาระวังที่
สำหรับปี 2567เนี่ยเพิ่นจะให้ซองสุดท้าย
แมนครับ
ครับ
นี่คือซองสุดท้าย
เป็นซองสุดท้ายของปีนี้
แต่แต่ปูเว่าบอกว่า อาจจะตัวเลขหลายตัวหน่อย เพราะว่าจะให้ครบคุณวางที่เนาะ
อืม
ถ้าเบิ่งว่าสิหน่อยหรือสิหลายซองนะนะ
หลายโต้ก็คือให้รางวัลที่หนึ่งเลยบ่
ซองขึ้นหนาเนาะพี่
อาจจะให้ครบหรือจังไดกับบุ้ง
ซองปูสถาธรรม
อืม
รวยรวยรวย
อ่าเปิดเลย
หนึ่ง พอยอ
มันได้เวลาดอก
เอาก็คนเปิดกับเจ้านั่นแหละ
ตอนนี้
อย่าลืมนะเวลาเปิด
นะครับ
อืม
ปูบอกว่าจังใดค่ะ เดี๋ยวก่อนจะเปิดปูเพิ่นบอกว่าจังใดเมื่อที่ไปรับซ่อง
เก้า
มันว่าให้เปิดวัน
แล้วก็จังซี่
โอ้
ปัวเก้าเราก็จังซี่ไหม
อ่า
ก็แสดงว่าเก้าโมงตรง
แล้วก็ให้เปิดวันอะไรนะคะ
วันพฤหัส
นึกว่าเก้าศูนย์ไหม
จักแล้ว
เห็นกรรมไหมคะ
แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดแบบนั้น
มาลุ้นน้ำกันนะครับ ว่าปูเพิ่นให้แนวทางนะครับ เป็นตัวใดนะครับ
เจตังนึกว่าเก้าศูนย์ไหมพี่น้องคนเก้าแล้ว
เป็นเลขซองของปูสถาน
ก็กำมือไหมคะคุณผู้ชม
ธรรมนะครับ
โอ้
ซ่องนะ
ถึกน้ำบ่นี่ซ่องนี่
ซ่องถึกน้ำยังแล้ววันนี้
ฝนตกได้มือนั่น
เป็นจังได
มือไปรับซองไอ้
เอาใส่กระเป๋ายางดีบ่
ใส่อยู่แต่ว่าบ่ทันได้เปิด
มีคนรักแกบ่
เมื่อวานนี่ไปถ่ายคลิปอยู่มี FC เพิ่นว่า ขอเบิ่งก่อนได้บ่ว่าซั่น
อืม
เลยบอกว่าว้ายเบิ่งบ่ได้แล้วปูบ่ได้เปิดมื้อนี้ซั่นเนาะ
อันน่ะ
เพิ่นก็ว่าสิรอเบิ่งอ้าว
ครับ
เปิดรถเนาะ
อืม
ป้าดเป็นตาหลายโตอีหลีอะ
โอ้
เอาเอามาทีละชิ้น
เอา
แผ่นไหนก่อน
เอา
แผ่นบนแผ่นล่าง
มันอ๋อมีสองแผ่นบ่ค่ะ
ให้สองแผ่น
ให้สองแผ่น
ครับ
มีแผ่นหนึ่ง
อืมผมเห็นแล้ว
มีแผ่นหนึ่ง
อืม
เห็นเกือบสิมืดแล้ว
เดี๋ยวแต่ว่าพับ
มาเอาซองเอาซองลงมาพี่
ถือซอง
เออนี่มานี่
แปดมีแปดมีเก่า
ตัวไหนเนี่ย
หืมเก่ามีแท้
เอามาเลย
มีแปดมีเก่า
พลึบมาเลย
ปูว่าค่อยๆเปิด เปิดซ่าๆบอกเพิ่นว่า
ซ่าซ่าซ่า
โอ้บ่มีหยังเราพับมาซื่อๆ
บ่มีจังไดคือเดียวเห็น
ก็อยู่นี่แหม
โอ้
ศูนย์
โอ้
ตัวไหนล่ะ ประกาศ
ศูนย์
บ่เห็น
หกแปด
ๆกล่องประทิป
หนึ่งห้า
ศูนย์หกแปด
เห็นบ่ เห็นบ่สุกล้องบ่
แล้วก็
เห็น
หกแปด
อ้าวบ่หลายโตได้ล่ะเนาะค่ะ
อ่าศูนย์หกแปด
068กับอีหยัง
หนึ่งห้า
แล้วก็หก
กับหกแปดศูนย์หกแปด
ปู
หนึ่งห้า
คือว่าสิได้หลายตัว อยู่
หกแปด
แล้วก็มีอีก
บ่ได้เนาะ
มีอีกแผ่นหนึ่ง
เดี๋ยวอยู่ในมือเดี๋ยว
อีกแผ่นหนึ่ง
อันนี้
พิเศษบ่
มโหเดี๋ยว
บ่หูเอา
เดี๋ยวเบิ่งก่อนนะ
ศูนย์หกแปดหนึ่ง
ตัวใหญ่ๆแล้วเราว่าตัวนี่นะ
หกแปด
แต่ว่าอันนี้ตัวใหญ่
นี่
โอ้นี่ของแท้
อ๋อ
อ่านี่
อืม
แปดหกเก้า
คือหมดไป
หกเก้าแปด
เอาล่องหันล่องหันอีกทางหนึ่งด้วย
หกเก้าแปด
บอเพิ่นพับสอนซื่อๆ
บ่แม่นหันปิ้นทางตีลังกานะแม่
หกเก้าแปดนั่นแหละนั่นแหละหกเก้าแปด
เออ
นี่บ่
กับหกเก้า
ค่อยถึก
อ่า
จ้า
อ่าจะเป็นจังสี่แล้วเบิ่งส่งแล้วเป็นจังสี่พี่น้อง
มันจะเป็น หกเก้าแปดหรือว่าแปดหกเก้าก็ได้
อ่า
อันนี้มันจะเป็นปริศนา
มันก็เดียวกันตัวนี้
อ่า
ครับ
ครับ
ค่ะ
คือกัน แต่เปลี่ยน
ตัวเดียวกันครับตัวเดียวกัน
แต่เปลี่ยนจากไอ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 ด้านนี้ไม่มีเก้าด้านนู้นมีเก้าไง
โอ้มันมีศูนย์ด้วย
อ่าด้านนู้นอ่าเอาเอาเก้ามาแทน
อ่ะ
นะเอาเก้ามาแทน
ไว้ใกล้ๆกันหน่อย
เอา
เออ นั่นแหละ
พับครั้งนี้พับก็ได้นี่
จดเลยครับพี่น้องทุกคน
เอา
กันเอาจุกันพอดีเด้อ
นะครับ จดตามนี้นะครับพี่น้องนะครับจดตามนี้ประกาศเตรียมกันแล้วนะครับ ก็จดกันได้เลย 6 9 8 นะครับใบที่1นะ6 9 8 แล้วก็ 6 9 นะครับใบที่1นะครับใบที่2นะครับ ก็มี 0 6 8 1 5 กับ 6 8 นะครับพี่น้องนะครับ
ก็ สรุปสามตัวมีสองหางเนาะ
สามตัวมีสองหางก็จะมี 6 9 8 กับ 0 6 8 6 9 8 0 6 8 นะครับสองตัว
โอ้ไม่แน่เนอะ
สองตัวสิมีอ่าหกเก้าหนึ่งห้าหกแปด
ค่ะ
นะครับเพิ่นสิแยกมาให้นะครับ ผู้ใดมักชุดใดมักซ้ายมักขวาหรือว่ามักทั้งคู่ก็จัด
หกเก้าอย่าลืมเก้าหกบันนี้โทษนะพี่
เอาโลด
พลิกทางนี้ติบัดนี้
เออพลิกเขาเป็นขนาดนี้นี่จะพิเศษมันจะมีอย่าง
โอ้ พลิกกันพลิกอีกกลับหัวอีกเออ
แม่
แบบนี้
ก็สวย
แม่
อันนี้ก็สวยเหมือนกันเนาะ
พิเศษ
เอา
พลิก
อันนี้จะเป็นปริศนานะตัวนี้ตัวนั้นมันไม่อยากนะคะ
อ่า
อืม
เออแมนปู
ใช่
เอา
ปูเฮบ่บ่แม่นวงกลมแม่นบ่ค่ะเจตัง
ใช่ใช่แต่ว่ามันจะแบบว่าให้เราคิดว่าตรงนี้ต้องมีอะไรพิเศษหรือเปล่า
ต้องกลับหัวขึ้นกลับหัวลงเนาะ
อ่า
ถ้าอีกด้านหนึ่งมันจะเป็นแปดหกเก้า
อันนี้ก็หกเก้าอยู่ด้วยล่ะ
ใช่ มันหกเก้า
อืม
ตัวน้อย
ค่ะ
อ่ะ
แต่ทีนี้หมุนโทษนะ เอาอีกทีหนึงอ่านั่นเห็นบ่ตัวเลขมันก็จะมีนะคะท่านผู้ชม เนาะ
เอา
หมุนไปหมุนมา
ตามนี่หมุนไปหมุนมาผู้ใดมักก็ตามผู้ใดบ่มักก็อย่าเพิ่งตาม
ค่ะ
แต่ว่าหลายคนก็มักอยู่แหละเลขครูสถาธรรมเพิ่นให้บ่หลายได้หลาย
สิ้นสุดการรอคอย
เพราะว่า
รวยรวยรวยกันนะครับผม
สามเดือนเพิ่นเปิดเทื่อนึง
แมน
เที่ยวที่แล้วเพิ่นให้อีหยังฮึเที่ยวที่แล้วตรงๆเลยเนาะ
เอา
แปดหก
หกเจ็ด
เอาเอาป่ายลงเว้ากันแน่
หกก็ได้
รอบสุดท้ายนี่หกเจ็ด
จ้า
ครับ
รอบสุดท้ายนี่หกเจ็ด
ทึบมาข้างหน้าก็ได้มันฮ้อน
ซองสุดท้ายน่ะหกเจ็ด
อ่า
ค่ะ
ไปเปิดอยู่สุรินทร์
เปิดอยู่สวนผม
แมน
เขาตรงๆเลยตอนนั้น
แมน
อืม
FC ก็ได้ มาสั่งพระมหาจักรพรรดิ
ครับ
ครับ
ให้
ซอยปูเนาะตอนนี้เพิ่นแล้วแล้วบอกค่ะ
ยังยังเหลือแต่มุงหลังคา
อืม
อุปกรณ์มีเบิดแล้วแต่ตอนนี้
ครับ
หาช่าง
รอช่าง
รอช่าง
อืม
ค่ะ
จนเพิ่นได้เฮ็ดได้สร้าง
นะครับ
สิ้นเดือนนี้ปู่ก็จะเดินทางไปที่เชียงใหม่
ค่ะ
ไปธุดงค์ไปหาหลวงตาม้า
อืม
เป็นอาจารย์ของปู่
ครับ
เดี๋ยวช่วงนี้อาจจะติดต่อปู่บ่ได้เนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็
ครับ
ถ้าได้ได้ยามไหนก็ค่อยว่ากันยามนั้นเนาะ
ครับ อีกสองปีไม่เปิดศักราชไม่นี่ จะได้ตอนใดยังบ่ฮู้
ครับ
แต่ว่าเอาอันนี้ไปก่อนเนาะค่ะ
อันนี้คือสุดท้ายแห่งปี ปู่บอกว่าให้รางวัลบ่แม่นหรอกให้อีหยังก็
ให้ของขวัญปีใหม่
ของขวัญปีใหม่
ให้ของขวัญปีใหม่เลยบอก
ของขวัญปีใหม่เด้อพี่น้องนี่
ของขวัญปีใหม่
สุดท้ายแล้วเนาะ
สุดท้ายท้ายสุดกับตัวเลขนะครับกับที่นี่นะครับ ก็อ่ะนะครับขอบคุณมาก ๆ เลยครับ
วิเคราะห์ให้ผมหนะครับ
ขอบคุณ
ถ้าเบิ่งทางนี้มัน
ทุกคน ทุกท่านนะครับที่เข้ามาดู
ได้ส่วนโต้
สิบห้า
ส่วนตัวไอ้แกนมักสิบหา
บ่าวอีสานชอบส่วนตัวก็คือหนึ่งห้า
ครับ